มาแล้วครับ สวัสดีครับ มาอยู่กับครอบครัวของเรา ครอบครัวน้องกล้วยน้ำว้าครับ เมื่อกี้คือน้องร่มเย็นครับ อืม นี่ คือบรรยากาศตอนเช้าๆน้องกล้วยน้ำว้าและ น้องร่มเย็นเนี่ยครับ เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ย ตามองกล้องเลยครับ อีกหนึ่งเชือกเดินตามหลังอยู่ คือน้องร่มเย็นครับ นี่ครับ โชว์ตัวแล้ว ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับกดติดตามกด Subscribe ที่ช่องพลายพรชัยน้องกล้วยน้ำว้าครับ นี่ เราก็ข้ามไป ดูน้องกล้วยน้ำว้าครับ มี วันนี้มีน้องช้างที่คลอดใหม่ เมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับมาแนะนำ หนึ่งเชือกครับ นี่น้องกล้วยน้ำว้ามาแล้วเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว นี่มาแล้วครับ จำไหม จีจี <laughs> ก็มีอีกหนึ่งเชือกครับ วันนี้มีมาแนะนำ ก็ แต่ละเชือกก็ถึงปีทุกเชือกนะครับ นี่น้องพอใจ ตอนนี้ควานยัง ไม่มาครับ ยัง ไป เกี่ยวหญ้าครับ นี่ครับน้องพอใจ เป็นช้างพลายครับ <laughs> เป็นลูกของ พ่อควานชัยเหมือนกันครับเป็นน้อง น้องชายของ น้อง กล้วยน้ำว้าครับ นี่คือน้องมโนดครับมาแล้วเอ้ยเอ้ยมาแล้ว ยะยะยะ <laughs> มาทักทายแต่เช้าเลย <laughs> ดี ขอบคุณครับ เอ้ย นี่ครับนี่คือ น้องมาโนดครับ อยากกินอะไรด้วย ต่อไปที่ น้องคลอดใหม่อยู่ฝั่งนู้นครับ นี่ นะถ่ายหนูก่อนถ่ายหนูก่อน <laughs> อย่าเพิ่งผ่านครับ ไปก็เป็น น้อง น้องพังคลอดใหม่ครับเมื่อวันที่แปดพฤศจิกายน นี่ครับน้องพังที่คลอดใหม่ครับ กำลังหานม กินนมได้ยัง อ๋อ กินนมยังไม่ได้นะครับ ครับอาจจะต้องให้ควานมาช่วยเยอะๆครับ เพราะแม่เขาตัวสูงมากก็เลยหานม ยังไม่เจอครับ ควานอาจจะเฝ้าหลายวันแล้วยังสลบสลายอยู่ครับนี่ครับ น้องพังที่คลอดใหม่ครับยังหานมอยู่ครับ ควานบอกว่ายังกินนมไม่ได้ นี่ครับ ก็ต้องใช้เวลาหน่อยครับ ถ้าพ่อแม่ตัวสูงมาก นี่ครับ ก็ ไปที่ น้องบุญมากครับ <laughs> น้องมากแข็งแรงแล้วครับอุ้ย <laughs> ตกใจหมด นี่ครับคือ น้องบุญมากครับ คือน้องปาฏิหาริย์ นี่ครับ กลัว <laughs> ไม่ใช่กลัวหรอกครับบางครั้งแม่เขาจะ แม่เขาจะบังคับเรียกให้หนีครับไม่ให้มาใกล้ควาน นี่ น้องบุญมากหรือน้องปาฏิหาริย์ สองเดือนกว่าสามเดือนแล้วนะครับตัวนี้ แล้วก็มาน้องสมชายครับ นี่อยู่ใกล้กัน เชือกสอง อาจจะเข้าไปใกล้คอกไม่ได้ครับเพราะ แม่เขาหวงมากครับ นี่ น้องสมชายนะครับ เป็นเพศผู้ครับตัวผู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นะครับ ควานยังไปเกี่ยวหญ้านะครับคือยังไม่ได้ทำความสะอาดครับ อืม ส่วนน้องคลอดใหม่คือตัวเมียครับ เป็นตัวเมีย วันที่แปดที่เก้าที่สิบเพิ่งได้สองวัน วันหนึ่งสองวันนี้ครับ <laughs> คือยังตอนนี้ควานยังไปเกี่ยวหญ้าครับ ยังไม่มา ยังหานมอยู่ครับ นี่มาโนดครับ อยากเข้ากล้องจังเลยมาโนดนี่ <laughs> เราก็ไปที่พอใจ น้องยูโรหรือน้องนรสิงห์อยู่ฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวเข้าไปดูครับ นี่พอใจ ไปเรื่อยครับ นี่ครับ มา น้องกล้วยน้ำว้า โอ้ กินหญ้าเก่งแล้วครับ <laughs> ไปที่น้องร่มเย็น ไปยืนแอบแม่กินหญ้าอยู่นู่นอืมนี่ครับกำลังหัดกินหญ้าครับได้เจ็ดแปดเก้าเดือนครับ เริ่มฝึกเริ่มหัดกินหญ้าแล้วครับ เริ่มกินหญ้าเก่งแล้วครับ ความขยันอาจจะเยอะหน่อย <laughs> ควานอาจจะไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปครับ เพราะว่าหาหญ้าครับ ก็ไปที่น้องมาไอ้น้องนรสิงห์ครับไปฝั่งนู้นครับ อย่าลืมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับ กดติดตามกด Subscribe ที่ช่องพลายพรชัยน้องกล้วยน้ำว้าอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปครับ ช่วงนี้ก็หาหญ้าครับ ยังทำก็ต้องหาหญ้าครับนี่มาแล้วครับ อาจจะเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ เพราะแม่เขาอาจจะห่วง <laughs> นี่ครับ น้องนูยูโรหรือน้องรอสิงห์ฝั่งนี้ก็หนึ่งเชือกครับ ตอนนี้ลูกช้างก็เจ็ดแปดแปดเชือกนะครับอืมดูครับ ความน่ารักของเขาก็ได้แค่เชือกนี้นะครับน่าจุริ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 น่ารักมากนะครับจุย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 กินอะไรกินอะไรจุริจุรินี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้รออยากเล่นด้วยครับ <coughs> ดูครับอยากเล่นด้วย ครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับลูกช้างเยอะแยะมากมายครับ นี่ ไปที่มาโนดแล้วก็ไป ดูที่น้องช้าง คลอดใหม่นะครับ นี่ นี่มาโนด อาจจะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าควานยังไปเกี่ยวหญ้าอยู่ นี่ครับ ก็ยัง หานมอยู่ อีกสัก ควานยังไม่มานะครับควานยังไปหาหญ้า พออีกนิดนึงก็จะมาช่วย น้องให้กินนมครับ ก็มีการรีดนมให้กินบ้างแล้วนะครับ แต่น้องยังกินเองไม่ได้นะครับต้อง ให้ควานมาช่วยนะครับแต่ก็มีการรีดให้กินแล้วรีดใส่ สลิงนะสลิง สลิงเข็มฉีดยานะครับ ยัดใส่ปาก ช่วยช่วยน้องไปก่อนนะครับ คง จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ มาอัปเดตตอนที่น้องกินนมได้นะครับ สวัสดีครับ